อะไรเนาะ
สบายด
สบายดี
ี
สบายดีเด้
สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง
อ
สบายดีเด้อ
นี่ห่าวนี่ห่าว
เบิดสุผู้สุคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคิวเด้อเอ้ยบ่แม่นเนาะ
เออ
เอ้
บ่แม่น
เฮ้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดำ
ผู้บ่าวสีหำ
บ่าวลาวบ่แม่นติ
<laughs>
กยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวลีเนาะอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องพบกับเฮาสีโตด้วยกันเนาะสี
สิโต
สี่ บ่บ่เป็นโตเลย
สี่คนเนาะกะตอนนี้เฮา
อายมาสี่คน
อยู่ที่เมืองหลาแขวงอุดมไซเนาะทุกคนเนาะพวกเฮากำลังจะออกเดินทางเข้า
พวกเขา
ออก
แก่งนางฟ้า
ยินดีต้อนรับ
<laughs>
เอาขอจากเพลงครูคิว
เพลงยังเพลงยัง
เพลงอ่าเพลง
ไปบ่
ตอนสมัยอยู่มสุพรรณวงศ์นะห้องประกวดนะ
เมื่อเหมือนแค่หนึ่งเธอ
บ่แม่น
ฮะ
ลำนะลำลือนะ
โอ้ยเนาะเอาบ่แม่นเด้โอ้ยเนาะ
เออ ห้องกับผู้ใดตอนนั้น
โอ้ต้องได้ไปสอบครูก็ได้โอ้จิตรสอนอยู่ผงสลีตัว
ปะเนี่
เอ
ย
เฮ้
้
ย
พอดีแม่นแล้ว
ย
ถึกทาง
เนาะ
ไปสอบหาครูกันสอบหา
เลย
เออเอาจักทอนก็ได้ติ
ครูกัน อ๋อต้องให้ต้องมีครูก็แล้วนี่
ลืมละ
ว่านี่นี่ฉันห้องเป็นท่อนนี่บ่ต้องห้อง
ลืม
เอาหมดเลย
ห้องเป็นอัลบั้มเหมือนนี่นะ
ปัดทุ
ต้องมีอะไรแบบ
บ่ดำมาเล่าแปลกใจเนาะแปลกใจตอนที่ว่าเฮาเรียนนำกันนะ
อือหือ
ครูคิวบ่เคยประกวดห้องเพลงเนาะ
แน่น
แต่ว่าไปมสุพรรณวงศ์ไปเป็นนักห้องให้กับคณะศึกษาศาสตร์
ใน คนมีของ
บ่ธรรมดาได้ที่หนึ่งอีก
โอ้ตามวาดบ่
ถือว่าถือว่าบ่ธรรมดาเลยเนาะ
<laughs> ตามวาด บ่ธรรมดา ไปต่างไหนคณะศึกษาศาสตร์ระดับมสุพรรณวงศ์ได้เป็นที่ที่สองอะที่สาม
เออ
บ่มีเลย
โอ้ยที่หนึ่งที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
บ่แม่น
นักทางถ่ายมา
<laughs> เนาะ
คิดคิดว่าที่หนึ่งแหละห้องคนเดียวฮู้
อันนี้เป็นนักห้องนักห้องเก่าแล้วก็ปัจจุบันพร้อมเด้ตอนนั้นนั่นเอ๊ะตอนเฮาเรียนนำกันบ่บ่เคยเห็นครูคิวที่ว่าจะฮ้องเพลงแบบประกวดเนาะแต่ว่าไปพุ่นแล้วก็ฮ้อง
แล้วก็ ไว้ๆนี่เนาะทางครูคิวเพิ่นเกี่ยมสิมีเพลงใหม่ออกมา
แน่นอนวะแน่นอนวะ
อ่า
<laughs>
ก็ขอฝากเนาะผลงานเพลงล่วงหน้าเนาะ
อ่าแม่นแหละ
เพลงยังเพลงยัง
คิดซึมบ่ออกเทื่อ
เพลงยัง
อันเฮาลมกันมานั้นดู
รจนา รจนาน้องไปแล้วนะ
หมอเพลงเบาในใจบ่หัว
เอาว่าในใจ
เบาในใจโอ้
โอ้บ่ได้ยินเนาะ
เอาใน
ย
เนาะ
ใจบ่
เออ
บ่ได้ยินเนาะทุกคนเว้าในใจเนาะกะเส้นทางนี้นี่นี่เว้าเว้าหลายบ่จนลืมเลย
เอาเด้อ
เส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่เขาจะเข้าไปบ้านที่ว่า
เอาไปก่อนเลย
นอกพอสมควรทุกคนเนาะกะลองไปติดตามรับชมนำกันว่าเราจะไปเจอหมู่บ้านใดแล้วก็ประชาชนจะเป็นแนวใดเนาะพอที่ว่าเขาจะเฮ็ดมันหยังก็อ่าช่วยเหลือบ่หรือว่าแนวใดเขาก็จะเฮ็ดไปทุกคน แต่ว่าถ้าว่าบ่มีเราก็จะถ่ายสภาพเรือนชานบ้านช่องเนาะให้กับ อ่าพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะ
แม่นแล้วแมวแล้ว
อ่า ดำบ่าวลาวแก้เครียดจักเพลง
เอ้ยเอ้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 
เฮ้ย
บ่
บ่นี่นะ
เฮ้ย
มีเพลงนี้
<laughs>
มันต้องมีดนตรีกันเนาะ
เป็นเป็นนักร้องบ่จักกี่เพลงมีสองสามผลงานเพลงพุ่นนะฝากได้ไหม
โอ้ออกออกอัลบั้มชุดหนึ่งแล้วนี่นะ
ฝากในช่องบ่าวลีเด้
คน คนผู้ให้หัวใจพระเอกแม่นติเออ
อ่า
บ่จื้อชื่อเพลง
หน้าตาอ้ายมันสงโจรนั่นนะ
อ่ะติดลิขสิทธิ์ได้ติดลิขสิทธิ์ได้เจ้าของลิขสิทธิ์ได้
ที่ลิขสิทธิ์โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวสิได้ลบออกนะทุกคน <laughs> ดำบ่าวลาวจะทวงลิขสิทธิ์เนาะฮ้องบ่ได้ต้องให้เจ้าของผลงานเพลง
คือทุกมื้อเนี่ยอยากให้หลายๆคนมา cover แบบเฮาจิปล่อยให้ฟรีๆน่ะแต่บ่มีไผ cover
ไม่รู้จักเลย
เพราะมันบ่มีไผเคยเบิ่งเพลงนี้เลย
หรือว่าเพลงสิเรียกบ่เนาะ
เออยังก็เพลงชื่อเล็กยังก็
แม่นนะ อืม
เพลงชื่อเล็กตัวนะ
เปิดเข้าไป Facebook นะ
คอยละอุกหัวใจแท้เด้แม่นติ
อ่า
เออ
<laughs> ประมาณนั้นอากะเนาะอ่าถ้าว่าท่านได้สนใจผลงานเพลงเนาะทั้งดำบาลาทั้งกูคิวมีผลงานเพลงทุกคนอ่าทางช่องของอ่าเขาเจ้าก็ได้เฮ็ดเพลงลงทาง
มีมีมีแต่ช่องของอ่า
ลงลงช่อง
ซองดำเบาเล่า
ดำว่าลาวเนาะ
อ่าก็จะมีทางกูคิวมาอ่า
แม่น
featuring
โอ้ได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 ้ เป็นจะลิงยังเป็นจะลิง
หรือหรือว่าพวกเราลองเฮ็ดดูบ่
เวสติ้ง
เพลงวะ
เพลง
ได้
เอาว่าบ่เฮ็ดแหละเพลงฮ้องอะเนาะ
อ่ะฮะ
เฮ็ดเพลงเต้นเนาะ
ฮ้อง อ่าก็ได้
<laughs>
เอาลองลองเบิ่งลองเบิ่ง
เนาะ จะมีทาง
ลองใช้แบบพวกนั้นนะ
สายแววเบิ่งดูบางทีมีแมวมองเนาะ
อ่า
จับต้องจับตา
บางที
ดึงไป
อืม
มีระดับโปรดิวเซอร์เพิ่นกำลังเบิ่งเฮาอยู่เนาะ
แม่น
แม่นแม่น
เออสบายได้อ่ะ
เออ
เอาลองโชว์เสียงเบิ่ง
หน้าตาได้แล้วหน้าตานะ
<laughs>
เอาลอง featuring เบิ่งบัดนี้
เอาให้จะได้ฟิชเจอริงฮะ <laughs> คนละฟิตแล้ว
โอเคทุกคนเดี๋ยวไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเนาะ อ้าวโทษทุกคนพอดีเฮาขี่ขึ้นมาเนาะแต่ว่าดอยนี่ยังบ่พ้นเลยทุกคน พูดละทางที่เราจะไปนี่ พูด แต่ว่าเฮาขึ้นมาเนี่ยเฮาเหลียวไปเห็นวิวดีดีนะเนาะนี่ อันนี้นี่เป็นทางที่เขาจะไปเนี่ย มีบ้านมีเฮือนเลียบไปเนาะ ป้าภูเขาสุดยอดเลยทุกคนสลับซับซ้อนเนาะ ก็จะเข้าไปสู่ อ่าเขตแดนของพงสาลีนี่มันจะเป็นส่วนหลายจะเป็นภูเป็นดอยหลายเนาะ พุ่นทางเขาจะไป เห็นสีแดงอยู่พุ่นแหละพ้นดอยนี่น่าจะลงไปตืม เนาะตอนนี้ทางครูคิวครูดอยก็ ไปก่อนเฮาละเดี๋ยวเฮานำหลังไปเนาะ พอดีอยากเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้เบิ่งนำกัน อ่าตอนนี้ทีมงานลงมาเนาะ ทีมงานลงมาอยู่นี่รอถ่าเขาอยู่
แม่นละเราทาบอดี้อยู่นี่
นี่ ฮอดบ้านยังแล้วเฮาเดี๋ยวนี้
พูดแทน พูดแทน
บ้านผู้แทนเนาะสบายดีไหมเฒ่าสบายดี <laughs> โอ้เพิ่นเลี้ยงเลี้ยงเป็ดแน่เนาะนี่
เออเป็ดบักหลายๆตัว
<laughs> นะ <laughs>
เดี๋ยวไปบานเนาะ แม่เท้าซื้อยังแม่เท้านี่ ซื้อแม่เท้านี่
สบายดีไหมเฒ่า
嗯，喂，
<laughs> เออเพิ่นตกใจ
ฮะ
兄，
อีซุง
嗯
อีซุง
嗯，
อ๋อแม่เท้ายังผู้งามอยู่นี่แม่เท้าอืมแม่เท้ายามเป็นสาวนี่แม่เท้านี่สุดแล้วเนาะความมีผู้บ่าวหลายเนาะ
<laughs>
那没得，
<laughs>
哦，这个没就这样没就啊，那没得。
เอออยู่นี่จะเห็นเขาใส่เป็นแบบอันน่ะ อย่างแบบตาหางเนาะ
อ่าฮะ
อย่างแบบบ่ทีคือชนเผ่าม้งก็เนาะ อย่างเขาเจ้าเนาะ ในอย่างเพิ่นจะใส่แบบนี้ทุกคน แบบบ่หาเออแบบบ่ทีอะนะ แบบจะห่างๆแบบนี้เพิ่นใส่เป้เครื่องเป้ของมีหยังก็ใช้ได้เป้ฮอดฟืนเนาะ เพิ่นเฮ็ดน่ะ เป็นการตั้งบ้านที่ว่าอยู่กลางภูดอยเลยทุกคน ก็คือเวลาเพิ่นจะตั้งเรือนก็คือจะได้ขุด ขุดให้มันเพียงแล้วก็ตั้งเรือนใส่เนาะนี่โอ้เป็นภาพที่ว่า อ่าเขตนอกสมควรทุกคนแบบบ่แท้บ่ว่าก็โอ้ซอกเบิ่งยากเนาะ ทางนี้เพิ่นจะตากข้าวทุกคนเพราะว่าช่วงฤดูนี้ก็คือเพิ่นหั้น เก็บเกี่ยวข้าวไร่มาแต่ว่ามันอาจจะบ่แห้งดีหั้นนะ ก็เลยว่าต้องได้มาตากคืน สบายดี
นี่
เฮ็ดหยัง
这还得
โอ้เป็นมันหยังอันนี้น่ะ
เออ
แกนมันหยังฮู้เนาะก็แกนผักติ แม่นะ
这俺们新娘。
เบิ่งเฮาจับก็ได้อะ บ่ฮู้ มันหยังฮู้ เฮาบ่ฮู้ว่าแม่นหยัง
俺不姑娘吗？
แม่นหยัง
俺们新娘们呢？
<laughs> เฮาก็บ่ฮู้เนาะ
嗯。
เออนี่ น่าจะแม่นแกนอันใดหนึ่งนี่แหละเนาะ <laughs> เด็กน้อยเพิ่นก็มาหาเฮานั่นนี่
啊，你呀。
สบายดีนะ สบายดี
<laughs>
เฮ็ดเบิ่งสบายดีเป็นบ่
嗯，哎呀，
สบายดี
哎呀，太要。
เฮ็ดเบิ่งเออ <laughs> เข้าโรงเรียนปหยังแล้ว บ่ฮู้ว่า
嗯。
เขาผู้นี้เข้าปหยัง เข้าปหยังปหนึ่ง <laughs> ผู้นี้เด้ปหยัง
啊，就对的的。
ปเกียม อ๋อผู้นี้เด้ปเกียมคือกัน <laughs> สามคนผู้นี้เด้ คือกันเนาะ
嗯哎呀，
จักปีแล้วน้องจักปีแล้ว
嗯哎呀，
<laughs> เพิ่นบ่ฮู้นะทุกคนนะ เออมันมากมันหยังฮู้อันนี้เฮาก็บ่เคยเห็นขอบใจเด้อแม่เด้อ
เออ
<laughs> บ๊ายบาย
เจื้องมาเต้น
ก็คือทางอีพ่อเพิ่นมาอธิบายอันนี้มันแกนมากน้ำอ้อยเนาะพ่อเนาะ
เออเนาะ
เดี๋ยวนี้นี่มาตากแดดแล้วก็ไปจืนให้มันแตกแล้วก็กินเนาะ
เออจ้ะ
คือกับสาลี่เนาะเนาะ
เออเออสลีก็สลีจีน้อยนี่เคลื่อนเนาะ
เออแตกคือกันเนาะ
เออเตะคือกันเนาะ
อืม
เห็นเตะง่ายเนอะนี่นี่
อันนี้อันนี้เฮาไปตากแดดให้มันแห้งก่อนเนาะ
เออจ้ะ
แล้วก็จึงไปจืนเนาะ
เออจ้ะ
แซ่บอ่ะ
ฮะ
แซ่บอ่ะ
แซ่โอ
แซ่บเนาะ
อืม
เออ
มึงเสียกับปูเลย
<laughs> แม่นมากน้ำอ้อยนะเฮากินหั่นน่ะ
เออ
เออ
กูจะบริเกียนี่
โดยโดย
就凑这个。
อืมอืมเฮาก็บ่เคย กินจักเทื่อ
ปูแต่ปีนี้
เนาะ
หลายปีปู
อืมเอาขอบใจพ่อขอบใจอะไร
เออจ้ะ
<laughs> เพิ่นเปะฟืนมาเนาะทุกคน อ่าวิธีการเปะฟืนก็คือใส่เป็นยางเนาะ ใส่เป็นยางแล้วเอาฟืนใส่ แล้วก็เปะมา โอ้เด็กน้อยมันมันย่างลิ้นมายืนลิ้นตากแดดเพราะว่ามันอากาศหนาวๆนะทุกคนเนาะสบายดีไหม
สบายดี
เออนี่บ่บ่ได้ไปโรงเรียนนะ
บ่
บ่ได้ไปอ้าวเป็นหยังบ่เข้า
บ่
เข้าปหยังแล้วน้องน่ะ
ปสาม
ปสามน้องมันชนเผ่าหยัง
ชนเผ่าอาข่า
ชนเผ่าอาข่าบ้านน้องมันอยู่นี่อะ
เออ
อยู่นี่เอาแสดงว่าบ้านนี้นี่มีฮอดอันน่ะชนเผ่าอาข่ากับชนเผ่ากะมูเนาะมีสองชนเผ่าเนาะอ๋อนักเรียนทุกคนมื้อนี้บ่ได้ไปโรงเรียนโรงเรียนบ่เข้า
แม่น บ่
อ่า <laughs> เนี่ยมายืนตากแดดอันนี้ลิ้นรถเนาะมันรถเพิ่น <laughs>
บ้านเขาเลย
ก็โอเคเนาะตอนนี้เราก็มาฮอดบ้านนี้เป็นที่เรียบร้อยเนาะแต่ว่าอ่าเราก็ซอกค้นหาภารกิจของเราก็คือบ่เห็นเนาะแต่ว่าเราก็เก็บภาพบรรยากาศภายในบ้านนี่แหละมาให้ทุกคนได้รับชมนำกันก็สำหรับคลิปนี้เนาะเราก็จะเอาไว้ประมาณนี้ก่อนก็เป็นการเดินทางตั้งแต่เมืองลาแล้วก็ออกมาเขตอ่าบ้านปางโสมเนาะก็เป็นหนทางที่ว่าโอ้โธ่ขึ้นดอยสูงชันแล้วก็คดเลี้ยวแล้วก็ขี้ฝุ่นอีกนะก็มาเห็นบ้านนี้ก็ถือว่าโอ้วิวดีเติบมันเป็นมุมที่ว่าสูงๆลมพัดเย็นดีอะนะเนาะ <laughs> บ่ฮู้กู
บ่มีปิ้วปิ้วปิ้วเด้อลม
บ่ฮู้กูคิวจักว่าหยังเนาะก็โอเคสำหรับคลิปนี้เนาะทั้งสี่คนเนาะก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อทุกคนสบายดี
สบายดี
สิได้เว้าคืนเด้อเว้ย